อ่าแล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับก็มาลง rank กันเช่นเคยนะวันนี้มาเจอกับ Division สองนะครับไปไปสู่ Division หนึ่งกันนะครับแต่ว่า แต้มยังอีกไกลนะครับต้อง หนึ่งพันแปดร้อย แต้มนะครับของเราก็ไม่ได้แผนเดิมนะครับ สี่ สอง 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 ครับ Quick Counter นะครับมา จัดไปครับหน้าคู่ลูกรักของเราก็ตามนั้นนะฮะโอ้โหลาเฟลวารานนะครับไม่ฟิตก็มีโตโมรินะครับที่ จับมาเป็นสำรองนะฮะ ส่วนคู่แข่งมาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับหน้าเป้าโซเฮอร์มิน ปีกซ้ายเนม่าปีกขวาคูลูเซฟกี้ ความเร็วจัดทั้ง สาม ตัวเลยนะ แล้วกลางรุกเป็นแบร์นาโดซิลวา กองกลางครับ เทนเนเล็กซเดอร์อาโนล่าง box to box กลางรับโตนาลี่แบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวี่แบ็กขวาลีเจมแล้วเซนเตอร์แบ็กเป็นเวอร์จิลฟันไดประกบคู่กับจิมิเนสนะฮะโอ้โห ค่าพลัง เก้าสิบแปด เลยนะจิมิเนสผู้รักษาประตูปีเตอร์เช็คนะฮะสำรองก็ ที่น่าสนใจก็มีฮาแลนด์เบลลิงแฮมฮะ อืมลุยดีอาร์ต เซอร์ลิงอาราโค คาเซมิโลบัปเป้นะวินิซูสก็มีนะครับ ตันร้อยทั้งนั้นเลยนะ
Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Tengan ustedes muy, pero muy buenas noches.
เขามา ในสไตล์เป๊ปกวาร์ดิโอ ล่านะครับของเอ้
Hoy tenemos un clima más que agradable y cabe destacar que no hay ni una sola nube.
ยสไตล์ครองบอลนะครับของเป๊ปกวาร์ดิโอล่า
Igual que ustedes allí en sus casas, acá en el estadio hay una expectativa enorme por ver a estos dos grandes equipos en el campo de juego.
possession game มา ลุย เป็นคู่ แข่งนะครับเอซีมิลาน ได้ เคลียร์ลูก เริ่มเตะก่อนนะฮะ
Así que esperemos que hoy sea una gran fiesta del fútbol.
แล้ว ปาดโอ้โหตัด หลังมาเลยว่าชิบหายแล้วโซฮึมินกระชากมาลูกนี้เรียบร้อยไหมเรียบร้อยยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับ สมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวก็โดนไปก่อนนะ ตามสภาพนะครับ มาลูกาโมดิช
Un comienzo tremendo de la mano de este genio.
แทง มาที่ลูกากูแล้วแทงต่ออื้อหื
¡Qué bárbaro! ¡Qué fenómeno de futbolista!
อ นิดเดียวเองนะครับ
Ese olfato, esa intuición,
เอาเขาจ่ายติดลูก้าโมดิชนะฮะซากาเลียออกมาที่เบลลิง
oportunismo,
แฮม
son solo algunas de sus tantas virtudes.
ลูกากูวันทูอื้อหือติดนิดเดียวอ่ะ
Un comienzo
แล้วจะไปเกมสวนแต่ก็ยังสวนไม่ได้ครับซาคาเรียยืนตำแหน่งดีอืมจ่ายติดอีกเอายังไง
fantástico de la mano de un jugador justamente fantástico. ¡Qué definición, amigos! ¡Y qué jugada!
ลูกนี้อุ้ยนิดเดียวนะครับ จ่ายกลับมาที่รูดิเกอร์ครับแดนเบิร์นเคลียร์มาที่ซาคา
Sencillamente extraordinario. Velocidad y habilidad, dos componentes letales ante una defensa demasiado pasiva.
เรีย ออกมาที่โมดิช มา ที่ฮาแลนด์วันทูอืมกำลังจะทำทางเลยนะครับ
Sorpresivo comienzo, arrancaron con todo.
วิ่งทำทางแล้วลูกนี้เอ้ย
Salieron del vestuario con hambre de gol y pudieron plasmarlo en el arco de enfrente.
เจอ โทโมรีนะครับเอ้า แล้วซองฮมินครับมาอีกแล้วลูกนี้ double touch หนีไปได้แล้วยังไงลูกนี้ปาดมาลูกโอ้
Sigue avanzando. ¡Qué bien cortó ese pase salvando a su equipo!
โหนิดเดียวนะครับ ผมวิ่งประคองอยู่นะดีที่เขาไม่ยิง เสาแรกถ้ายิงเสาแรกผมว่าเข้าแน่เมื่อสักครู่นะ
Hay saque lateral.
โอ้ซอนฮึมินการ์ดเขียวนี้มันจีจ้าดจังเลยวะทุกคน
Tonali.
โตนาลีซัดไกลลูกนี้ทักทายไปนะครับ
El zapatazo.
เฉียวโคนเสาไปนะ
¡Qué misil metió! ¡Impresionante!
ยังโชค ดีที่ไม่ตรงกรอบนะ
El arquero quedó perplejo ante la brutalidad de ese disparo.
แทเตเก้นครับตั้งบอล <coughs> ออกมาที่แดนเบิร์น แดนเบิร์นครับ แทงมาที่ลูก้าโมดิช พลิกจ่ายมาที่ฮาแลนด์ วันทู ลูกากู วันทูที่โมดิช วันทูกับฮาแลนด์นะฮะ ฮาแลนด์ ฮาแลนด์พลิก แล้วแทงลูกนี้มาที่ลูกากู โอ้โหนิดเดียวแล้วเบลลิงแฮมซ้ำไม่ได้นะครับ แล้วลองกระชากปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ ดีนะที่ fake shot ไปก่อนนะครับ ช็อตเบลลิงแฮม เมื่อสักครู่ผมจะกด double touch แหละ แต่มันกดไม่ติด มันเลยกลายเป็นกระชากบอลนะ <laughs> เอาละครับ จังหวะนี้ไม่มีเรามีสมาธินะครับ เอาฮาแลนด์มาดักไว้ได้ เอ้า อะไรวะเนี่ย วิ่งชนกันเอง แล้วฮาแลนด์จะแทงทะลุช่องนะครับ ไม่ได้ครับ ซิลินสกี้ เอาหายไปจากเกมเลยนะครับตัวนี้ แล้วแทงแรงเกินไปโมดิชไม่มีความเร็วนะครับ วิ่งช้าซาคาเรีย มาที่โมดิช มาที่ลูกากูเฮ้ยหลุดล่างมาแล้วครับ เบลลิงแฮม ติดลิเจมนิดเดียวนะครับ กะจะจ่ายตัดหลังเลยนะ เฮ้ย double touch เก่งอย่างเลยคนนี้ แล้วยังไง ลูกนี้เขาฝากนะครับ ไอ้ผมอ่านไปแล้วนะ ด้านล่างอะ โทโมริครับ มาที่แทเซเกน ลูดิเกอร์ ออกมาที่แดนเบิร์น แดนเบิร์นครับ ใจเย็น ฝากที่ ลูดิเกอร์ครับ มาที่โทโมริ มาที่คอสตากุต้า แทง อื้อหือ ยังโชคดีนะครับ ที่จ่ายด้วยความแรงของ จ่ายบอลแรงไปเนี่ย แรงดีกว่าขาดนะครับ คอสตากุต้าออกมาที่โทโมริ ลูก้าโมดิช ขวางสนามมาที่ซาคาเรีย จังหวะเดียวที่ฮาแลนด์วันทู ลูกากู รอเพื่อนนะครับ ลูกากู ใจเย็น ใจเย็น แทงมาที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมเห็นเติมมาที่ลูกากู แล้วสุดเส้น อื้อหือ เอ้า แต่ยังได้ครับ เบลลิงแฮม สุดเส้น สุดเส้น หยอด ลูกนี้ โอ้โห ยังติดกระโดดเซฟไว้ได้นะครับ ปีเตอร์เช็ค การครองบอลของวอนเต็ด อ่า เพนี้นี้ของบอลนานครับ ซาคาเรีย หยอดมาที่ฮาแลนด์ แล้วโขกตั้งมาลูกนี้ของลูกากูไม่ทันนะฮะ กำลังมันเลยอะบุกเพลินๆฮะ เอ้า double touch ครับ คูลูเซฟกี้ แล้วหมุนมาทีนึง ลีเจไว้ไง ลีเจมาที่แบร์นาร์โดซิลวา แทงทะลุช่องมาที่ซองมิน ซองมินยังไง ยังไง ยังไง เจอโตโมริไปหน่อย เป็นไงล่ะ จ่ายออกมา อื้อหือ ติดลีเจมนะฮะ ประคองไว้ดีๆ ขวางสนามมาลูกนี้คอสตากุต้ากระโดดโขกไว้ได้ครับ ซิลินกี้ อือหือ จ่ายติดว่ะ เซ็งเลย เอ้า เบลลิงแฮมยังได้นะครับ ลูกากู ลูกากูไม่ทันนะครับ ขาสั้นไปนิด เป็นเกมสวนนะครับ คอสตากุต้าลงไปด้านล่างหน่อย โอ้โห จบครึ่งเวลาแรกนะครับ เป็นด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เสมอกันไปนะ เกมยังทรงๆนะครับ แต่ว่าเราได้เปรียบในการครองบอลอยู่นิดหน่อยนะ จากรูปเกมนะครับ ที่ดูก็ไป คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ เด็กนรกนะ ส่งตัวมีความเร็วนะครับลงไป
Substitution in
เอ็มบัปเป้ครับออกมาที่ลูก้าโมดิชโมดิชมาที่ลูกากู one two สวยงามเบลลิงแฮม เบลลิงแฮมครับแทงทะลุช่องมาที่ลูกากูแล้วยังไงครับลูกนี้ยึกยักลูกากูยึกยักยึกยักแล้วลองซัดเองหรือเปล่าโอ้โหโอ้ยติดบล็อกนะครับ ได้ใหม่นะครับย้ำใหม่ที่เบลลิงแฮมยึกยักอยู่ครับลีเจมแดนเบิร์นเติมฝากที่แดนเบิร์นแดนเบิร์นครับรอใจเย็นมาที่ลูก้าโมดิชโมดิชครับรอเพื่อนโมดิช one two ซาคาเรียโยกมาที่ลูก้าโมดิชแล้วโขกตั้งไม่ได้นะครับก็เป็นลูกตั้งเตะจากมุมธงนะครับ
El corazón
ในลูกเตะมุมนะโอ้โหลิเจมประกบดีว่ะ
con buena altura.
ลูก้าโมดิชทำเนียนนะครับเดินไปที่มุมธงแล้วเล่นสั้น แล้วโอ้โหจ่ายผิดตัวว่ะเพื่อนเอ้าแต่ยังได้ครับคีเลียนเอ็มบัปเป้สุดเส้นหยอดลูกนี้ที่ลูกากูเรียบร้อยจังหวะที่เผลอนะครับ เหมือนเทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับ ช่วงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับปาดเข้าให้ดีวอล์กโอริกี้ยิงเข้ามาแล้วเขาจะตัดหลังอีกหรือเปล่าไม่ตัดนะครับเห็นเราวิ่งมาประคองไว้
Volvió del descanso decidido
เบรนาโดซิวาว่าไง อาโนอ๋อ
a imponer su presencia y no tardó en conseguirlo.
เบรนาโดซิวาจ่ายติดตัว เกินไปนะครับจ่ายใกล้
Esta clase de jugadores te hacen todo mucho más fácil.
เกินไป เฮ้ยดัก
Es una fiera.
อึ้ง ซาคาเรีย แล้วดึงเชิงนะครับแทงออกมาด้านข้างเบลลิงแฮมแทงมาที่ลูกากูลูกากูยิงลูกนี้เรียบร้อยครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับมีความคมนะ
Fue un excelente impacto de cabeza. Con la
เท้าซ้ายฉมังนะครับตัวนี้ ลูกากู
Lukaku.
สามหนึ่งแล้วนะ แล้วโตนาลี่ว่ายังไงตัดหลังหรือเปล่าโอ้ยดีนะเราลืมเอาตัวมาดักอ่ะเฮ้ยทะลุช่องหรือเปล่าไม่ได้นะครับเบลลิงแฮม รอเพื่อนครับไม่ได้ก็ไม่ไปครับแดนเบิร์นขวางมาที่ลูก้าโมดิช
Lukaku es peligrosísimo
ฝากที่ลูกากูเห็นเพื่อนเติมแล้วแทงทะลุช่องอื้อหือ
No se entiende cómo no lo marcaron.
นิดเดียวอ่ะติดเวอร์จิลฟันได แล้วโขกสู้หน่อย
Flojita la defensa, es muy floja.
ดี ซิลินกี้ ครับ
Termina pagando cara su pasividad.
มาที่โมดิชฝากที่เอ็มบัปเป้ one two ครับซิลินกี้เพื่อนเติมแล้วเห็นเพื่อนเติมไหม ไม่ทันนะครับพลิกตัวไม่ทันนะครับซิลินกี้ใจเย็นรอเพื่อน ออกมาที่ลูก้าโมดิชโมดิชครับ
Últimos minutos han sido arrolladores
โมดิชใจเย็นโมดิช โม ดิช
y no parece que vayan a sacar el pie del acelerador.
โม ดิชครับกระชากกระชากกระชากเองจะไปสุดเส้นนะไม่ได้นะครับไม่ผ่าน มันง่ายเกินไปนะเออ เฮ้ยยังได้นะครับคืนมาที่โตโมริ
Pero lo va a volver a intentar.
โตโมริ ออกมาที่อันโตนิโอลูดิเกอร์ฮะ ขวางสนามมาที่ แดนเบิร์น สวยงามว่ะใจเย็นไม่ไปนะครับไม่รีบนะครับซาคาเรีย มาที่ลูกากู แทงทะลุช่องมาที่เอ็มบัปเป้แล้ว double touch เอ้าจานโอ้โหเอ้าแล้วปั้นโค้งโค้งเรียบร้อยสี่ประตูต่อหนึ่งนะฮะเฮ้ยจังหวะเมื่อกี้มันต้องจุดโทษแล้วเปล่าจ๊ะโอ้โหวิ่งมาชน ดื้อๆเลยนะ เอาชิบหายแล้วลืมเอ้ยโดนแทงตัดหลังแต่โตโมริยังโชคดีนะครับที่วิ่งมาประกบให้นะโตโมริออกมาที่ซาคาเรีย ซาคาเรียครับใจเย็นขวางนี้ต้องเล่นแบบทีมชาติไทยหน่อยเป็นไง
Y no se desentendió de la jugada.
แทงออกมาที่เบลลิงแฮม เบลลิงแฮมครับ เบลลิงแฮม ฝากมาที่โมดิ
Ahora la ventaja es de tres goles.
ตมาที่ลูกากู ลูกากู อื้อหือ ความคล่องไม่ค่อยคล่องนะครับ จะแทงทะลุช่องนะเมื่อสักครู่ แล้วเขาขวางมาแล้วยังไง ซงฮุมิน วันทูไปแล้วนะครับ
Pase hueco.
ซงฮุมินทะลุช่องมาแต่ก็ยังไม่ผ่านแดนเบิร์นนะครับ
Lindo pase preciso.
มีความเร็ว
Nos quedan cinco minutos para el final.
ออกมาที่ซิลินกี้ วันทูที่ลูก้ามาดริด มาที่เอ็มบัปเป้
Van elaborando el juego con ese intercambio.
วันทู โอ้โหไปกันแล้วครับ สี่ตัว ขวางสนามไป เบลลิงแฮม โดนอ่านโดยลิ เจมนะครับ
Era un contragolpe soñado.
แต่ยังได้ครับ ลูกากู แก้ตัวได้
Tenía opciones de sobra para elegir.
แล้วยังไง เพื่อนเติม ไม่ได้นะครับ เหลี่ยมไม่พอ
Pero se equivocó de manera increíble.
เอ็มบัปเป้ครับ ฝากมาที่คอตากุต้าครับ
Casi en displicencia.
ออกมาที่ซาคาเรีย ซิลินกี้ นิดเดียว เกือบ
Intercepta y se queda con la pelota.
เกือบได้วันทูนะ เกือบได้หลุด
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
แล้ว เป็นเกมสวนนะครับ แบร์นาร์โดซิลวา นัก เตะเราก็ลงมากันค่อนข้างเยอะนะครับ
Gran pase a través de la defensa.
ประคองไว้ก่อนให้เรียบร้อย
Señoras, señores, amigos del fútbol,
ก็จบครึ่งเวลาหลังไปด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ Wanted
esta historia se ha terminado.
เอาชนะไปได้นะครับ โอ้โหลูกากู เ อ็มวี
Nunca den por muerto a este equipo.
พี นะครับ แมตช์นี้
Con una reacción increíble dio vuelta al partido.
Man of the Match โอ้โห โดนนำไปก่อนด้วยนะ แมตช์นี้ ตกใจเลยโดนแทงตัดหลังนะ ลูกเขี่ยทีเด็ดลูกเขี่ย <laughs> โอ้โห แต่ยังโชคดีนะครับ พลิกชนะ พลิกกลับมาได้นะครับ ไปดูการยืนตำแหน่งของทีมคู่แข่งกันนะ ไป ก็มาจากดิวิชั่นสองเก่านะครับ คู่แข่ง ไป การยืนตำแหน่งนะ สี่ สอง หนึ่ง สาม possession game นะฮะ ก็ทีมเขาก็ตามที่เจอกับเราเลยนะครับ เขาเซตไว้แบบนี้เลยนะครับ สำรองก็มีให้เปลี่ยนหลากหลายนะ เออ นักเตะหลากหลาย การ์ดเขียวนะเยอะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนครับรับชมนะครับ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ